ครับผมต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสติกเกอร์เนาะพ่อเนาะคำเตือนต่างๆก็ยังถือว่า ก็ยังปกติดีนะครับยังบ่ทันมีหม่องใดที่ฉีกขาดเนาะแม่นเนาะพ่อเนาะ นะครับ ตัวนี้ งานครับเลขนี่ ก็ ยังปกติอยู่ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะขออนุญาตขึ้นทั้งรถแล้วก็ลองเบิ่งเช็คเบิ่งของระบบไฟเนาะครับเนาะ ขออนุญาตได้พอ เกจน้ำมันก็ขึ้นปกตินะครับเนาะ เกจความร้อนก็ขึ้นปกติ นะครับเวลาเฮาเฮาเช็คเนาะเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ สวิตช์ขึ้น พวกเบรกชั่วโมงก็ขึ้นปกติชั่วโมงตอนนี้ก็ได้แปดร้อยเจ็ดสิบเนาะก็ตามที่บอกไปคือครบรอบเปลี่ยนถ่ายต่อไปก็จะเป็นแต่สัญญาณแต่ ก็ติดปกติ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไฟนะครับไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดปกติแล้วพอเด้อ ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็ปกติครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเนาะ ฉุกเฉินก็ติดปกติทั้งสองทั้งสองหลอดนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไฟหน้า ไฟหน้าแล้วก็ไฟถ่าย ปึ๊บตัวนี้ไฟต่ำเนาะครับเนาะ
ปกติ
ไฟต่ำก็ติดปกติไฟสูง
ปกติ
ไฟสูงปกติที่นี่ไฟถ่ายนะครับเนาะไฟถ่ายก็ติดปกติครับผม ทั้งสองฝั่ง ติดปกติไปก็ ไฟทำงานไฟสองอุปกรณ์เท่านะครับเนาะ
ผิดปกติ
ครับผม ติดปกติ กา ลำดับต่อไปก็ตัวนี้ได้พอขั้นตัวล็อกเบรกเบรกเวลาเฮาเฮารถเฮาจอดข่อยจอดหยังเวลาเฮาเบรกนะพอเนาะตัวนี้มันก็ ความของตัวมันก็ปกติการล็อกก็ มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนาะตัวนี้ เวลาเฮาจอดเฮาหยังเฮาก็ได้ใส่อยู่เนาะพอเนาะ นะครับถือว่าปกติตัวนี้ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตคือ สตาร์ทรถนะครับเนาะ เช็คเบิ่งระบบสตาร์ทว่าปกติบ่นะครับเนาะ รอบเครื่อง หนึ่งพัน หนึ่งพันรอบกับปกติสองพันรอบกับเสียงก็ดังปกติสามพันรอบก็ดังปกติแล้วพอเด้อตัวนี้ระบบสตาร์ทเฮาก็คือว่ายังปกติอยู่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลงไปเช็คคือความคล่องตัว ของคานล้อหน้าเฮาเนาะว่ามันคล่องตัวมันพอดีบ่การหลวมการควันมันพอดีบ่นะครับ ก็คือตามที่ผมได้แนะนำเนาะคือการตรวจเช็คอ่าความของตัวของคานล้อหน้าเฮาก็คือ สมมติว่าเฮาเฮาจับนี่เนาะพอเนาะเฮาค้ำใบมีดขึ้นหลอมันหลอมันลอยแล้วเฮาก็เอามือกดลงเนาะพอเนาะ ตัวนี้ก็คือถ้ามันบ่ดีด ดีดเตะขึ้นขึ้นลงแบบเร็วคือว่าตัวนี้คือว่าปกติเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ยังฝืดอยู่เพราะว่าผมกด ครับมันก็อยู่ประมาณนี้เด้งขึ้นมาอีกทีนึงก็คือปกติวิธีการถ้าเกิดว่าเฮาใส่งานไป แล้วมันหลวมแห้งเฮาค้ำใบมีดเฮายกขึ้นเบิ่งมันหลวมแห้งมันก็จะมีวิธีการปรับตั้งปรับตั้งตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือจะมีน็อต มีน็อตอยู่ด้านหน้านี้นะครับเด้อ จะเป็นเบอร์เบอร์เบอร์สิบเจ็ดจะเป็นตัวล็อกตำแหน่งตำแหน่งที่เขาจะปรับตั้งไปวิธีการก็คือถ้าเขาจะปรับตั้งก็คือคลายน็อตเบอร์เบอร์สิบเจ็ดนะครับออก คลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกโดยพอประมาณให้มันห่างออกแล้ววิธีการปรับตั้งว่าที่นี้เขาก็คือขันตัวนี้เขา ขันเบอร์สิบสี่เขาขันเขาจนตึงมือ ตึงมือแล้วที่นี่เฮาเฮามาโยกเบิ่งว่ามันมันเหนือดมันมันได้ตามที่เฮาต้องการบ่คือตามที่ผมโยกให้เบิ่งหั่น แม่นครับว่าที่นี่พอพอมันได้แล้วจังซี่เฮาก็เฮาก็คือเฮาก็ขันขันตัวเบอร์สิบสี่นี่คลายออกจากเครื่องเครื่องเกลียวนะครับเนาะคลายออกจากเครื่องเกลียวเฮาก็จังขันน็อตเบอร์ สิบเจ็ด ล็อกไว้ แม่นครับคือล็อกตำแหน่งมันไว้ให้มันนี่เฮาก็จังมาเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้นั่นคือมันพอดีแล้ว ความของตัวมันผมก็ตัวนี้จะบ่ได้ปรับตั้งให้ นะครับมันก็ปกติดีตัวนี้